ครับพี่น้องครับ ตอนนี้รถทีมงานกำลังย้ายครับ ย้ายครับไปจอด ให้มันเป็นที่เป็นทางครับตั้งเวทีแล้วครับ เตรียมตัวแล้วนะครับ โอ้เสียบอล เสียบอล มาเลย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  เตรียมความพร้อมแล้วครับ เอาขึ้นบนถอยลงไปจอด อย่าบอกว่ากำลังตื่น ถอดหมวกถอดหมวก โอ้จอดฝุ่นเลยบ่น่ะ ถอยมาถอยมา โอ้มองจอดคือดีแต่ว่า นี่ก็รถหกล้อแล้วจอดที่นอกนั่นเนาะ
พี่น้องไทยไหนนี่ ไทยพระเอกคือไทยบักดำ ขยี้เบื้องหนังนี่ไทยสิถามเลยว่าไทยไทยบักดำหรือไทยพระเอก <laughs> มึงอยู่ไทยไหนตีไทยบักดำมาไง
ใช้บอลเราจะใส่ มันไกลโพดถอยไปพุ่นน่ะ
นี่ว่าหันรถที่ขั้นพนะ
พอละ
ไปครับไปเนี่ย
จัก
ถอยครับถอยเนี่ยแต่มันจะไปหอดลังสิตดิ
ใช่ แงน
พวกเราก็เดี๋ยวเขาซอยนี่ด้านหลังนี่แหละ
คอยก็จะจอดพุ่นแล้วคอย จัก ผู้ใดพญาราช เมาข้าง
ผมไม่ผู้บอกแล้วเราก็ไปบอกเปลี่ยนแสน
เวลาไปจอดไปร่างสิทธิ์ผมบอกแล้ว พอแต่พ่อใหญ่ วันนี่ละคอย โอ้ย ฟ้าจะแตกยังบุ มันมวนหมองไหนบุ เออแล้วเขามา โอ้บรรยากาศดีครับ
ไปนี่นี่บ่นี่ห้องนี้นี่ ตามบ่อึด เขาอันย้ายร้านตามสั่งอยู่หันบ้านฮอดช่วงบ่ายพม่าเขาเลิกงานเขาสิขี่รถซาเล้งมาสามสี่คันเขามาวานนี่ เขาได้ซุมื้อ เขาได้ได้ไปฮอดไส ห้องน้ำไหลสำนี้น้ำไหลตลอดที่ห้องนี่ น้ำไหลน้ำสะอาดพอดีเลย คือว่านเรื่อง ว่านว่าน้ำมันหยัง เนี่ย เขามามุดเสยไม่มุดมุดขึ้นมาเนี่ยซ้ำบอกหินหมอท่าว่าเขามามุดเสยว่าคว้างมันว่าน ไม่เหลือดอกเอามันสูงแล้วเนาะเขาเหลืออยู่กับสูงแล้วอ่ะ เที่ยวไปนี่เดียว พ่อถามว่าการเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังก่อนอันดับแรกอ่ะ
ฮะ
เขาตอบถึงว่านี่
การเรียนได้ยังก่อน
เออเฮ็ดหยังก่อนอันดับแรกอันดับแรกที่แรกเลย
เฮ็ดใจก่อน
ทำใจ
ทำใจซะ
ทำใจก็มึงนี่ละ
เออ
พูดจริงแล้วทีนี้ครับตอบแบบนี้
ล่มล่มนั่นเนี่ยมันจากมวนเนาะ โอ้ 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 น่ะ นุ้ยชอบเลยแบบนี้น่ะ จะได้ นุ้ยชอบเลยจะได้นอนกอดลิงโอ้กอดพี่แหลม โอ้ลมแห้งครับพี่น้อง ลมหนาวพัดโชยยอดไผ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลอกมาร้อนขอแท้โอ้ย อุ้ยอุ้ยปาดฝุ่นอ่ะในรอบสองเดือน <laughs> จอดนี้ มา มาอีก ได้อีก ได้อีก โอเค สวยงามมาก สวย
สวยยังไง
อีกอีก พอ โอเคเลย แจ๋ว แจ๋ว พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ